นะครับวันนี้ครูมัดนะครับหรือครูอนุศักดิ์เครือม่วงนะครับ ก็จะมานำเสนอใน เรื่องพืชน่ารู้นะครับ วันนี้เด็กๆเตรียมตัวนะครับ เข้าสู่บทเรียนนะครับว่าเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืชน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องไหน มาติดตามรับชมแล้วก็ รับฟังกันเลยนะครับสำหรับ การทดลองนะครับในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชนะครับโดยเฉพาะถั่วเขียวนะครับ อุปกรณ์การทดลองนะครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักมันก่อนนะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือถั่วเขียวนั่นเองนะครับซึ่งถั่วเขียวนั้นในที่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าครูมีอยู่สองอย่างให้นักเรียนเห็นนะครับคือถั่วเขียวที่ก่อนแช่น้ำนะฮะเดี๋ยวให้นักเรียนดูนะครับ ถั่วเขียวก่อนแช่น้ำครับ นักเรียนเห็นไหมครับ อ่านะครับเห็นลักษณะไหมครับว่า เป็นอย่างไร นะครับนักเรียนสังเกตดูนะครับแล้วก็ไปบันทึกผลเลยว่า ถั่วเขียวนี้ก่อนแช่น้ำนั้นลักษณะเป็นยังไงวาดรูปเลยนะครับลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ ก่อนแช่น้ำนะครับ ทีนี้ มีถั่วเขียวชิ้นหนึ่งนี่ครับอยู่ในแก้วที่ครูเตรียมไว้นะครับแช่น้ำไว้นะครับประมาณหนึ่งคืนนะครับ นะครับ ก็ให้นักเรียนแช่ไว้ก่อนนะครับก่อนมาทดลองเนาะหนึ่งคืนแล้วก็สังเกตดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ เนาะวาดรูปลงไปนะครับ นะอาจจะยังไม่เขียนเป็นคำอธิบายก็ได้วาดรูปก่อนนะครับ นะฮะ อ่ะทีนี้เวลาการทดลองเนี่ยนะครับเราจะมีแก้ว ในที่นี้ครูใช้บีกเกอร์นะครับซึ่งอยู่ในห้องทดลองนะครับก็ สองอันเลยนะครับสอง สองถ้วยเลยนะครับซึ่งบีกเกอร์สองอันนี้นะครับจะใช้ในการเปรียบเทียบนะว่าการปลูกถั่วเขียว นะสองอันนี้ต่างกันอย่างไรนะครับ อ่าอีกอันนึงนะครับก็คือนี่เลย กระดาษทิชชู่หรือกระดาษเยื่อ เนาะกระดาษทิชชู่หรือกระดาษเยื่อเนี่ยเราจะใช้เป็นตัว ซับไว้ให้ถั่วมันเจริญเติบโตนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนักเรียนลองทดลองดูแล้วเดี๋ยวครูจะบอกอีกทีว่า มันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับอะไรนะฮะที่ที่พบในชีวิตประจำวันเรานะครับ อ่ามาสู่ขั้นตอนเลยเนาะขั้นตอนการทดลองเราก็คือเราจะไม่ใช้ถั่วเขียวที่ไม่แช่น้ำนะครับอันนี้เราเก็บไปเลย เราเก็บไปเลยนะครับ อ่าทีนี้เราก็เอาแก้วนะครับนักเรียนอาจจะไม่ใช้แก้วอย่างที่ครู แสดงตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับอาจจะใช้แก้วลักษณะอื่นก็ได้แต่ขอให้บรรจุเมล็ดถั่วเขียวได้ละกันนะครับแต่นี้ครูเอามาจากห้องทดลองเนาะก็เลยจะให้เห็นภาพชัดนะครับ นะการทดลองก็ไม่ยากนะครับนักเรียนก็ใส่กระดาษทิชชู่นั้นซับลงไปเลยนะครับนะ ใส่ให้ เต็มภาชนะนะครับ ไม่ต้อง เต็มมากนะครับเอาแค่มัน ทั่วถึงนะครับภาชนะบรรจุ นะซึ่งในที่นี้นักเรียนอาจจะใช้แก้วที่เอาไว้ดื่มน้ำที่บ้านของนักเรียนก็ได้นะครับหรือ หรืออาจจะ หาแก้วพลาสติกก็ได้นะ นะฮะเป็นแก้วที่เอามาปลูกถั่วเขียวของเรานะฮะให้มันเจริญเติบโตหรือให้มันงอก งามขึ้นนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับเดี๋ยวครู ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนักเรียนสามารถ ทำตามได้แล้วก็ทดลองไปพร้อมกับครูได้ ซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีตารางการทดลองเนาะจะบอกให้นักเรียนได้สังเกตว่า ถั่วเขียวนั้นจะมีพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตอย่างไรนะครับ ก็นักเรียนก็ต้องบันทึกไปนะครับมันจะมีทั้งหมดห้าวันวันที่หนึ่งเป็นอย่างไรวันที่สองเป็นอย่างไรวันที่สามเป็นอย่างไรวันที่สี่เป็นอย่างไรวันที่ห้าเป็นอย่างไรนักเรียนก็วาดรูปตามลำดับเลยว่าการเจริญเติบโตของถั่วเขียวเป็นยังไงนะครับ อ่ะพอเราได้ อ่า เขาเรียกเรือนเพาะปลูกออกมาแล้วนะครับนะ นักเรียนก็ ตักถั่วเขียวนะครับที่นักเรียนแช่น้ำไว้หนึ่งคืนเนี่ยนะครับนะนักเรียนก็ตักใส่ ลงไปใน กระดาษทิชชู่ที่เราเตรียมไว้นะครับ เวลาใส่นั้นนักเรียนก็กระจายไปให้ทั่วเลยนะครับทั่วกระดาษทิชชู่เลยเนี่ยเม็ดเนี่ยของเรานะครับ ใส่กระจายไปเลยนะครับ ให้มันทั่วถึงนะครับอย่างที่ครูกำลังตักใส่นะครับ บางคนก็ ใส่ ไม่เยอะนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับเดี๋ยวเวลามันเจริญเติบโตแล้วเนี่ยมันจะขึ้น แทรกกันเยอะมากเลยนะครับนี่นักเรียนใส่ไว้เลย นะครับ ใส่ ก็ประมาณเอาสัก ยี่สิบเมตรแล้วกันลองนับนับเล่นๆดูนะครับแต่นี่ครูประมาณเอานะครับยี่สิบเมตรอ่ะพอใส่อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็จะต้องแยกกันนะ อ่านักเรียนก็อาจจะแยก ภาชนะใบที่หนึ่งเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะลดน้ำลงไปให้มัน อ่ะสมมุติครูตักน้ำอย่างนี้นะครับลดน้ำให้มันไป นักเรียนอาจจะใช้ กระบอกฉีดหรือ กลวยลดน้ำอะไรก็ได้นะครับแต่นี้ครูลดให้เห็นนะครับว่าอันนี้ ถ้วยที่หนึ่งนะครับหรือแก้วที่หนึ่งเนี่ย เรามีการลดน้ำลงไป เราลดน้ำลงไป ลดให้มันชุ่มเลยแต่ไม่ถึงกับ เปียกจนแบบกระดาษขาดอะไรอย่างนี้นะครับลดให้มันรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นกระจายทั่วถึงนะครับ อ่านี่นะครับ ส่วน แก้วที่สองหรือภาชนะที่สองนะครับเราจะไม่ลดน้ำ อ่าเราจะไม่ลดน้ำนะเราจะไม่ลดน้ำ ทีนี้เราก็ตั้งมันทิ้งไว้ นะ นะทั้งหมดห้าวันเลยแต่การทดลองของเราจะต้องสังเกตในแต่ละวันว่าเมล็ดถั่วของเรานั้น มันมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนรูปร่างอย่างไรนะครับให้นักเรียนได้สังเกตและบันทึกผลลงไปนะครับโดยให้ แก้วที่หนึ่งนี้นะครับใบนี้นะครับที่ครูถืออยู่ลดน้ำ ส่วนแก้วใบที่สองนี้ นะครับไม่ต้องลดน้ำนะครับซึ่งนักเรียนควรจะลดน้ำทุกวันนะถ้าแก้วไหนที่ลดน้ำก็คือลดน้ำทุกวันนะครับลดไปจนกว่าจะครบห้าวันนะครับแล้วก็สังเกตแล้วก็บันทึกผลมาหวังว่านักเรียนนั้นจะสนุกกับ การเรียนรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องของพืชน่ารู้นะครับวันนี้ครูมัดก็ขอ จบการนำเสนอนะครับในเรื่องของการทดลองเกี่ยวกับพืชน่ารู้เพียงเท่านี้นะครับ